The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
สามีของลูกเนี่ยเป็นลูกชายเศรษฐีที่ดิน สมัยเขาเด็กๆหลังจากเลิกเรียน ก็ต้องไปดูการชนไก่ ที่บ้านแถวบ้านบ่อยๆทั้งที่คุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นคนเข้าวัด เข้าใจบุญบาป จะคอยห้ามเสมอว่า มันเป็นสิ่งไม่ดี และการทำอย่างนี้จะทำให้เสียการเรียน พอโตขึ้นก็ได้สมัครเข้ารับราชการทหาร ซึ่งทหารทุกคนจะต้องฝึกศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวหลายอย่าง เช่น ยิงปืนขี่ม้า และแน่นอนที่สุดคือต่อยมวย ซึ่งสามีของลูกก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้น เขาเป็นนักมวยสมัครเล่น เคยขึ้นเวทีชกที่งานวัดสมัยหนุ่มๆซึ่งตอนนั้น ลูกได้ไปดูเขาชก รู้สึกว่าเขาเท่มาก และหลังจากลงเวทีนี่เอง ลูกกับเขาก็ได้ไปมาหาสู่กันเรื่อยมา ประมาณ5 เดือนเขาจึงยกขันหมากมาสู่ขอ ลงจากเวทีมวยก็ไปยกขันหมากมาเลยดิ ลูกก็โอเคตกลงที่แต่งงาน จนมีลูก5 คนกระทั่ง จากเราสองคนเป็นเนื้อคู่ก็เราสองคนต่างมีเนื้อห้อย แม้มีลูกแล้วเขาก็ยังสอนลูกๆทุกคน ให้รู้จักการต่อยมวยตั้งแต่อ้อนแต่ออก ก็หานวมให้คนละคู่ ยอดคุณพ่อเลย มีกระสอบทรายแขวนไว้ที่บ้าน เอาไว้ให้ฝึกซ้อม เขามีนวมไว้ให้ลูกทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิง แล้วพ่อก็จะสอนลูกๆว่า อย่าทะเลาะกันนะลูกนะ ให้พูดกันดีๆแต่ถ้าจำเป็นต้องทะเลาะกันแล้วก็ เอานวมไปคนละคู่ ต่อยกันจนกว่าจะรู้แพ้รู้ชนะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย ส่วนตัวลูกเอง มีฐานะเป็นภรรยาทหาร มีความเป็นอยู่แบบสังคมเกษตรกรรม ในค่ายทหารจะมีการเลี้ยงม้าแข่งม้า ลูกก็เลยหันมายึดอาชีพผสมพันธุ์ม้าขาย ผสมม้าขายอย่างนี้อีก5 ปี จึงเลิกเพราะผสมจนม้าตาย แล้วก็หันมาเลี้ยงลูกหมูขาย ต่อมาก็เลิกก็เปลี่ยนอีกเพราะ หมูตายถูกต้องจ้ะ เปลี่ยนมาทำอาชีพผสม ไก่
อืม
สุนัขวัวถูกต้องจ้ะ
วัว
ผสมพันธุ์วัว เอาลูกวัวมาขาย จนกระทั่งเลิกอาชีพเพราะ มาดู DMC
ว้า
ลูกจึงหักดิบเลิกอาชีพพวกนี้ทั้งหมดเพราะกลัวบาป และห้ามไม่ให้ลูกทุกๆคน หันมาทำอาชีพพวกนี้อีกเลย จึงได้ส่งเสริมให้ลูกสาวคนที่3และ5คนที่3และคนที่5ลงทุน เลี้ยงเด็กทำผักปลอดสารพิษเปิดร้านกาแฟ ซึ่งเป็นจังหวะที่พวกเขาได้รับ ยื่นข้อเสนอจากเจ้าของที่ ที่เปิดเป็นร้านกาแฟเดิมว่า จะยกที่ให้เช่าขาย10 ปี ลูกสาวของลูกจึงได้ลงทุนทำร้านใหม่ทันทีเลยที่เขาเช่าต่อเซ้งต่อ 700,000 บาท พอเปิดขายวันแรกขายดีมากเป็นเทน้ำเทท่า จนเจ้าของที่มาทวงขอที่คืน ซึ่งขณะนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้ค่ะ แม่ของลูกจะเป็นหญิงไทยใจนักเลง ที่สวยมาก ตอนมีชีวิตอยู่ชอบเล่นการพนัน พื้นบ้านชนิดหนึ่ง เรียกว่า โบก ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกมากๆแม่ของลูกเล่นขึ้นมาก ได้เงินเป็นกอบเป็นกำจนตั้งตัวได้ สรุปแล้วบ้านและที่ดินที่มีอยู่ตอนนี้แม่ซื้อได้จากเงินการพนันที่แม่เล่นได้ทั้งหมด นิสัยแม่นักเลงมากจะไม่ยอมให้ใครโกงเลย หากใครโกง แม่จะ เอาเท้ายันปึ๊กไปเลย ท่านจากไปด้วยวัย74 ปี ส่วนคุณพ่อของลูกเสียชีวิตเพราะเป็นมะเร็งที่อัณฑะ เมื่ออายุได้75 ปี หลังจากที่คุณแม่และคุณพ่อตายแล้ว <laughs> บ้านท่านอยู่ก็ กลายเป็นบ้านร้าง <laughs> ไม่มีใครอยู่ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ย คนมักจะเห็น ผู้หญิงผมยาวสาวสวยมานั่งอยู่หน้าบ้าน <laughs> คอยกวักมือ เรียกคนที่เห็น <laughs> ให้เข้าไปหา ส่วนบ้านลูกยึดหลังอีกหลังที่อยู่ติดกันบางทีก็มีเสียงกระแอมไอและลากเก้าอี้ เห <laughs> มือนมีคนอยู่ในบ้าน แต่พอเปิดเข้าไปแล้วมองไม่เห็นใคร และยิ่งไปกว่านั้นสระน้ำที่อยู่ในบริเวณบ้านจะไม่มีใครกล้ามาขโมยจับปลาตอนกลางคืน เพราะมีคนเห็นคนสูงขาว ปรากฏขึ้นมาในบริเวณสวนสระน้ำจนล่ำลือก็สงสัยกันว่า จะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ลูกที่ตายไปแล้วหรือเปล่า ต่างลูกเคยบวชถึง16 พรรษา เป็นคนใจบุญมากๆชอบทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาเดินจงกรม ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า ทุกวันพระจะถือศีลแปด และนิมนต์พระมาเทศน์ที่บ้านเป็นประจำแล้วก็จะไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านในหมู่บ้านมาฟังธรรมที่บ้านเป็นจำนวนมาก และจะมีพานตั้งไว้เพื่อให้ทุกคนได้ทำบุญ คุณตาสร้างวัดวาอาราม สร้างพระยกที่ทำสาธารณประโยชน์มากมาย เช่นสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล สร้างศาลาว่าการอำเภอ แต่สุดท้ายด้วยวัยชราคุณตาก็จากพวกเราไปด้วยวัย85 ปี ลูกสาวคนที่สองลูกเกือบตายหลายครั้ง วันแรกที่คลอด สายสะดือที่ผูกไว้หลุดออกมา ทำให้เลือดออกจากสายสะดือจนตัวซีด ซึ่งถ้าไม่มีใครเห็นตอนนั้นก็คงไม่รอด ส่วนครั้งที่สอง ตอนลูกสาวอายุ3 ปี <laughs> วิ่งซนอยู่บนชั้นสอง วิ่งอีท่าไหนไม่ทราบ พลัดตกลงมาชั้นล่าง หัวไปเสียบกับปี๊บน้ำมันก๊าซ ที่ตัดเป็นปากฉลามไว้ ทำให้มีแผลเป็นกลางกระหม่อมมาจนกระทั่งปัจจุบัน ลูกสาวลูกยังเป็นคนกินอะไรลำบากตั้งแต่เด็ก เพราะกินเข้าไปแล้วอาหารมักจะลงคอน้อย ทำให้ไอสำลักจนกินอะไรได้ยาก ซึ่งปัจจุบันยังไม่หายแต่ตอนเด็กๆมีผลกระทบมากคือทำให้เขาตัวผอมเหมือนเด็กเป็นตาลขโมย ลูกจึงซื้อ ยากุมารอ้วนพีมาให้กิน <laughs> อาลูกสาวกินไหม
กิน
กินขนาดไหน
หมดขวด
หมดขวดถูกต้องจ้ะ ปรากฏว่าตัวแดงอ่อนไปทั้งตัวเลย ลูกยังใช้วิธีถอนพิษแบบโบราณ เอาเข้าไปฝังในดินทราย ขุดหลุม เอาตัวกลบ เอาทรายปิดเหลือแต่จมูกไว้หายใจ เพื่อให้ดินดูดพิษออก จึงทำให้รอดมาได้ทุกวันนี้ แต่ท่านเขาโตขึ้นได้ขอมาช่วยงานที่วัด ได้ไปกราบลาพ่อแม่พี่น้องญาติญาติทุกคน ญาติญาติต่างดีใจว่าไปเถอะ รีบๆไปซะ ให้ศีลให้พรนำนวยชัย ส่งเสริมและเข้าใจเป็นอย่างดี ว่าให้รีบไปอยู่วัดซะ และอย่างที่หลังจากที่ลูกสาวคนนี้มาอยู่วัดแล้วก็ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับที่บ้านอย่างต่อเนื่อง คำถาม บุพกรรมใดสามีของลูก ต้องมาพัวพันกับเรื่องการชกมวยเชียร์มวย ตีไก่แข่งม้า สามีของลูกจะต้องรับวิบากกรรมเหล่านี้อย่างไรคะ แต่ว่าปัจจุบันสามีได้เลิกหมดแล้วนะ เหลือแต่เลี้ยงไก่ชนไว้ดูเล่น โดยแยกให้มันอยู่คนละซุม การเลี้ยงไก่ชนไว้ดูเล่นจะบาปหรือเปล่า บุพกรรมใดทำให้ลูกต้องมาพบรักที่สนามมวย และการที่ลูกผสมพันธุ์สัตว์และเอาลูกมันมาขายโดยเฉพาะผสมพันธุ์ม้า ลูกจะต้องรับวิบากกรรมอย่างไรและมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะ บุพกรรมใดทำให้ลูกสาวทั้งสองคนโดนเอาที่ที่ลงทุนทำร้านกาแฟคืน ทั้งที่กระทำถูกต้องทุกอย่าง ครั้นจะฟ้องร้องก็กลัวกฎแห่งกรรมจะคืนเข้าไปก็ไม่ถูกต้อง ควรจะทำอย่างไรดีคะ บุพกรรมใดที่แม่ของลูกตั้งตัวได้จากการพนันทำไมไม่รวยจากทางอื่น และตอนที่แม่สะกิดบอกลูกขณะลูกอยู่ในท้องนะ ลูกรู้สึกอย่างไร ลูกได้ช่วยแม่รวยจริงหรือไม่ ทำไมแม่ถึงใจนักเลงไม่กลัวขโมยที่ขึ้นบ้านและโจรก็ไม่กล้ามาปล้นบ้าน แม่และพ่อของลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนได้รับบุญที่อุทิศไหม มีอะไรอยากฝากบอกบ้างคะ บ้านทั้งสองหลังรวมทั้งสระน้ำมีอะไรสิงอยู่จริงหรือไม่ คุณตาคุณยายลูกพ่อแม่ของสามี4 คนเลย ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่อุทิศไหมคะ บุพกรรมใดทำให้สายสะดือลูกสาวหลุด ตกบ้านจนหัวไปเสียบกับปี๊บน้ำมันก๊าซ ทำไมถึงแพ้ยาจนตัวแดงต้องนำไปฝังและไอสำลักจนกินข้าวไม่ค่อยได้มาจนกระทั่งปัจจุบัน และต้องแก้ไขวิบากกรรมนี้อย่างไรคะ ทำไมการเข้าวัดของลูกสาวคนที่สองจึงสะดวกโยธินแบบมากๆนอกจากจะญาติเห็นด้วยแล้วยังอวยพรให้โอวาทอีกด้วย ลูกสาวคนที่สองได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาในรูปแบบใด เคยเข้าถึงธรรมกายไหมคะ มีหน้าที่อะไรคะ ลูกสาวมีเพื่อนสนิทอีก2 คน ที่สร้างบารมีด้วยกันมา เขาทั้งสามทำหน้าที่คล้ายๆกัน เขาสร้างเหตุด้วยกันมาอย่างไรคะ จึงได้มาทำงานร่วมกันเป็น10 ปีแล้ว หัวหน้าชั้นเคยสร้างบารมีร่วมกันมากับลูกสาวคนที่สอง และเพื่อนสนิท2 คนนี้อย่างไรคะ ตั้งแต่อยู่แก้วโพธรจนปัจจุบัน10 กว่าปีแล้วก็ยังมาทำงานร่วมกันอยู่ในทีมด้วยกันอีกค่ะ ลูกและครอบครัวเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาไหมคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา
ี
สามีของลูก ในอดีตเคยคบคนพาล จึงมีเชื้อชอบสิ่งเหล่านี้ คือ ชกมวยตีไก่ แข่งม้าเชียร์มวย อีกประการสิ่งแวดล้อมก็เป็นอย่างนี้ด้วย วิบากกรรมก็จะทำให้ไปอยู่ในวงจรนี้อีก แล้วก็จะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย เช่นแข่งม้าก็จะเป็นโรคหอบหืด ตีไก่ก็จะทำให้มีโรคภัย โรคร้ายเกิดขึ้นและประสบอุบัติเหตุให้เจ็บป่วย เชียร์มวยก็จะทำให้เราอนุโมทนาบาปจะเป็นเหตุให้ถูกชกต่อยทำร้ายด้วยเหตุต่างๆชกมวยก็จะทำให้ไปอยู่ในหมู่ของผู้ที่ชอบใช้กำลัง ในการตัดสิน หรือหมู่นักเลงจ้า ซึ่งเสี่ยงต่อการก่อเวรยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แม้ปัจจุบันจะเลิกเล่นชนไก่ แต่ยังเลี้ยงไก่ชน ไว้ดูเล่น ก็จะทำให้มีเชื้อผูกพัน แล้วทำให้ภาพในอดีตที่เคยชนไก่มาฉายเห็นเป็นกรรมนิมิตก่อนตาย ก็จะทำให้ใจเศร้าหมอง ต้องไปเกิดเป็นไก่ชนจ้ะ ทางที่ดีปล่อยมันไปอย่าไปเลี้ยงเลยจ้า โน่นเราไปให้อธิบดีกรมปศุสัตว์เป็นสมบัติแห่งชาติไปเลย ลูกและสามีเคยเป็นสามีภรรยากันในอดีต จึงปิ๊งปังกันทันทีที่เจอจ้า เป็นบุพเพ การผสมพันธุ์สัตว์ขาย โดยเฉพาะพันธุ์ม้านั้น ก็เป็นการพรากแม่ลูกกัน ก็จะทำให้เรามีเหตุไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ หรือห่างครอบครัวตั้งแต่เด็กๆจ้า ลูกจะต้องอยู่ในวงจรเล่นการพนันม้า และวงจรของคนพาล ที่ชอบการแข่งม้า เพราะผสม พันธุ์ม้าแข่งจ้า ก็จะไปอยู่ในวงจรเราเนี่ย แล้วถ้าผูกพันมากก็จะไปเกิดเป็นม้าเนี่ย จะแก้ไขก็ให้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้มากๆแล้วก็อุทิศบุญกุศลไปให้สัตว์เหล่านั้นบ่อยๆหนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหายจ้า ลูกสาวสองคน ถูกเจ้าของที่เอาร้านกาแฟคืน ทั้งๆที่ทำถูกต้องทุกอย่างและแถมลงทุนไปแล้วตั้ง700,000เพราะบุพกรรมเวลาโกรธชอบทวงของคืน ลูกทำตามกติกาสังคมกับคนพาลก็ไม่ได้เป็นการผิดหลักธรรมอะไร กติกาสังคมก็มีเงื่อนไขเราทำสัญญาอะไรกันไว้ แต่ตอนนี้ให้แผ่เมตตาและพูดดีๆกับเขาไปก่อนจ้า ให้ใช้การเจรจาที่ประกอบไปด้วยปัญญาก่อนที่จะใช้กติกาสังคม กับคนพาล แม่ได้เคยทำทานในอดีต และอธิษฐานว่า ขอให้มือขึ้นในเวลาเล่นการพนัน ใครๆก็สู้ไม่ได้ อันนี้เป็นของแม่ คือหวังรวยทางลัด กับคืออย่างนี้อธิษฐานอย่างนี้นะอธิษฐานสาธุขอให้เล่นการพนันให้ใครๆสู้ไม่ได้เล่นแล้วให้มือขึ้น แล้วก็บนไว้ด้วยถ้าถูกแล้วก็จะเอามาทำบุญ ถ้ารวยแล้วจะเอามาทำบุญอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นชาตินี้จึงทำให้ตั้งตัวได้เพราะการพนัน ซึ่งตัวลูกเองก็มีเชื้อ เหมือนแม่ของลูกเนี่ย จึงทำให้ต้องมาอยู่ในวงจรการพนันต้องมาเกิดในท้องและอยู่ในวงจรการพนัน เช่นพนันมวยพนันม้าเป็นต้นจ้ะ ตอนแม่สะกิดลูก ตอนที่ลูกอยู่ในท้อง ลูกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไร และก็ไม่ได้ช่วยให้แม่รวย แต่ว่ามีส่วนเสริมให้นิดหน่อย เพราะลูกก็มีเชื้ออย่างนี้ มาก่อนเหมือนกัน แต่แม่มีบุญทางนี้เนี่ย กับลูกมีเชื้อดังกล่าวจะมาเกิดเป็นแม่ลูกกัน มาเกิดกับแม่คนนี้ตามทันไหมจ๊ะ แม่ใจนักเลง ไม่กลัวโจรปล้นบ้าน และโจรก็ไม่ปล้นบ้านเพราะ ในอดีต ตอนแม่เป็นผู้ชายก็มีนิสัยนักเลงและเป็นเซียนพนันต่างๆนิสัยนี้ติดตัวมาเลยไม่กลัวโจร อีกทั้งไม่มีวิบากกรรมทางนี้ โจรแม้มาบ้านแล้วก็ไม่มีอารมณ์จะปล้นจ้ะ เพราะไม่มีวิบากกรรม แถมเอาทานเดินหน้าก่อนดิ มีปิยวาจา เลี้ยงข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆ แม่ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาอยู่ที่บ้าน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีสภาพดีขึ้น พ่อ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาอยู่ที่บ้านนั่นแหละอยู่ด้วยกันนั่นแหละ อยู่ด้วยกันเลย ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีสภาพดีขึ้นกว่าเดิม บ้านสองหลังนั่นน่ะ ก็มีกายละเอียดของพ่อแม่นั่นแหละ ซึ่งเป็นภูมิเทวาวนเวียนอาศัยอยู่แถวนั้นจ้ะ ท่านเป็นคนมีอารมณ์สนุก อยากทักทายพูดคุยกับบุคคลแถวนั้น จึงมานั่งให้เห็นแล้วก็ทำเสียงให้ได้ยินละจ้ะ ท่านชอบ ล้อเล่นสนุกสนุกอยากคุยด้วย เพราะนั้นถึงกวักมือให้เรียกมาคุยไงเพราะนั้นให้เข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะได้ของดีทีเดียว คุณตา ตายแล้วไปเป็นเทพบุตรสุดหล่ออยู่บนชั้นนิมมานรดี ก็ท่านเกิดมาสร้างบารมีเห็นไหมจ๊ะ ส่วนคุณยายไปเป็นเทพธิดาเกิดในวิมานร่วมกันกับคุณตา เกิดบนเตียงเลย เลยไปเป็นภรรยาคุณตาเหมือนตอนเป็นมนุษย์จ้ะ เป็นเทพนารีเกิดบนเตียง เพราะอธิษฐานจิตว่า ขอให้เราได้ไปอยู่ร่วมกันแม้ตายแล้ว เพราะทำบุญร่วมกันแล้วก็อธิษฐานจิตขอให้ไปเป็นสามีภรรยากันอีก สามีภรรยากันอีกบนสวรรค์จ้ะ นี่ไปปิ้งเลยเกิดตรงนั้นเลย พ่อสามีกับแม่สามี ไปเป็นเทพบุตรเทพธิดาอยู่ร่วมกันในวิมานทองเดียวกันอีกเหมือนกัน ของ ลองสันนิษฐานกันหน่อย ถูกต้องจ้ะ ของชั้นดาวดึงส์เพราะทำบุญร่วมกันมาเพียงนี้ และอธิษฐาน ขอให้ได้อยู่ร่วมกันอีกบนสวรรค์ คือคนโบราณเนี่ยเขาจะ รักกันมากนะ แล้วเขาก็จะทำบุญร่วมกันแล้วก็จะอธิษฐานอย่างนี้แหละ พอผูกพันยังไงมันก็จะไปปิ้งปังกันอย่างนั้น ทุกท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้หมดเลยจ้ะจึงมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจากเดิม แต่ในกรณีของคุณตาคุณยายน่าศึกษาไปอยู่ชั้นนิมมานรดีไม่ใช่ว่าท่านสั่งสมบุญมาตลอดเลย ทำบุญตลอดเลย แต่ว่า ผู้ที่เกิดท่องเที่ยวบนสวรรค์7 รอบนี่สิน่าศึกษามากทีเดียว แล้วลงมาเกิดเป็นพระราชาแรงต่างๆโอ้ ลูกสาวคนที่สอง ลูกสาวคนที่สองเนี่ย เคยเป็นทหารนักรบของพระราชาองค์ที่ออกบวชเมื่อพุทธันดรที่แล้ว มีนิสัยเจ้าชู้ แต่ภายหลังก็ออกบวชตามพระราชาจนหมดอายุไข เป็นพระชอบเทศชอบ สอนชอบชวนคนทำความดีไม่ค่อยจะชอบนั่งธรรมะเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างไรก็ได้ดวงสว่างพอประคองตัวรอดไปดุสิตบุรีได้ แต่ก็ยังไม่อาจต้านทานกรรมเจ้าชู้ได้ จึงมาเกิดเป็นลูกสาวคนที่สองนี่แหละมาเป็นผู้หญิง ตามทันไหมจ๊ะ ด้วยบุญที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับญาติโยม ตอนเป็นพระนั่นแหละ จึงทำให้เข้าวัดมาสร้างบารมีกับหมู่คณะได้สะดวก แถมได้รับคำอวยพรโอวาทจากหมู่ญาติและทุกคน ที่บ้าน ก็ชอบนั่งธรรมะแล้ว ชอบขี้โม้กันไปเรื่อย เศษกรรมปาณาติบาต เคย บีบคอข้าศึก และทรมานข้าศึกตอนออกรบ โดยวิธีการต่างๆเช่นทุบซ้อมบีบคอเค้นข่าว ทำให้ชาตินี้ทานข้าวไม่ค่อยจะได้ ต้องไอแคกๆเหมือนถูกบีบอยู่ตลอด เคยเอาข้าศึกไปฝัง โผล่แต่หัวเพื่อทรมาน จึงต้องมาถูกฝังทราย แต่กลายเป็นรักษาไปได้ วิบากกรรมมันทำอย่างนั้น เพราะบุญที่เคยบวชพระนะอุ้มเอาไว้จึงทำให้รอดปลอดภัยมาได้ทุกครั้ง ขนาดหัวทิ่มเสียบลงไปใน ปี๊บน้ำมันก๊าซนั่นน่ะ สารพัดเลย เพราะบุญบวช จะแก้ไขให้นั่งสมาธิเยอะๆให้เข้าถึงพระธรรมกาย จะมัวแต่ขี้โม้ แล้วก็สร้างบุญ <laughs> ทุกบุญให้เต็มที่ก็จะพ้นกรรมเหล่านี้ได้ ชาตินี้จึงเป็นชาติสุดท้ายสำหรับวิบากกรรมดังกล่าวให้อดทนเอาจ้า วจีกรรมยังทำให้หน้าของลูกสาวคนที่สองนั้นเป็นฝ้า คือในอดีตตอนเป็นทหาร มักชอบพูดให้เขาเสียหน้า ขัดคอคัดค้านในที่ประชุม ทำให้บุคคลที่เสนอความเห็นรู้สึกเสียหน้าจ้ะ ก็ให้แก้โดยวิธีให้พูดแต่ปิยวาจา แต่ชาตินี้ก็พูดปิยวาจา ใจคำพูดเราไปกระทบใคร และมันรับบุญทำความสะอาดสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์หนักก็จะเป็นเบาจ้า ลูกสาวคนที่สองกับเพื่อนสนิทอีกสองคนรวมทั้งหัวหน้าชั้นนั้น เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นทหารนักรบของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้รู้จักคุ้นเคยกันมา จนกระทั่งมาบวช ก็ยิ่งคุ้นเคยยิ่งขึ้น ได้มาเป็นนักเทศน์ นักโม้ทั้งสี่คน ชวนคนทำความดี แต่หนึ่งในสี่นั้นเป็นทหารมหาดเล็กของพระราชา องค์ที่ออกบวชคอยรับใช้ต่างๆ ไม่ค่อยจะได้ออกไปทำงานรบกับเขาหรอก แล้วก็บวชช้ากว่าเพื่อน เพราะมัวแต่เจ้าชู้ปากหวาน สาวๆติดกันตรึม จึงตัดสินใจบวชช้ากว่าคนอื่น กว่าจะละบังออนมาห่มจีวรได้ก็ใช้เวลานาน แต่ก็ยังดีที่บวชตลอดชีวิต ลูกและครอบครัวก็เคยสร้างบารมีแบบกองเสบียงกับหมู่คณะมาจ้า บางคนก็สร้างตามอารมณ์ยังไม่ต่อเนื่องนัก ดังนั้นชาตินี้ก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ อย่าให้ขาดเลยสักบุญและอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษอย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.